สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อ วันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าไม่เส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อ เส้นวุ้นเส้น ดูอะ แดงแดง <laughs> นี่ ดู เป็นคนชอบกินเส้นเนาะ แต่วันนี้มีลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู ไม่ได้ทำเองดอกเด้อ ซื้อเขา โคตรแพงเลย แล้ววันหลังต้องหัดทำ หัดทำเสร็จกะจีเอาให้ดูเนาะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ดอกเด้อว่าจิได้ทำให้ดู มา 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 พริกยังแดงเลยดูว่า น้ำซุป อันนี้ คุณสามีไปดูฟุตบอลนี่แก ตัวเราก็ไม่ได้ไป <laughs> เพราะว่าคุณสามีเขามีตั๋วแบบว่า ประจำของเขา เองก็ไม่ได้ซื้อตั๋วไว้ 3-3 เล่นก็ไออะไรนะ แมนซิตี้ มา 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 มากินนำกัน วุ้นเส้นใส่แค่สอง เขาเรียก ซื้อมาแบบว่า เป็นห่อใหญ่อะเนาะ มันเป็นกำ กำ กำแบ่งมา ใส่แค่สองกำเอง มันคือหลายใช่ละ ดูอะ กินยังไงเหลือ <laughs> เย่ <laughs> กินยังไงเหลือ ว่าเดี๋ยว ไม่มีผักอะไรดอกมื้อนี้ ไม่ได้ไปร้านค้า ผักกะสวนก็ไม่มีดอก เดี๋ยวก็ อะไรนะ ฟักทองก็ติด ไม่รู้จะติดหน่วยไม่ติดหน่วย เห็นมีอยู่สามสี่ลูก แต่ไม่รู้ว่ามันจีหมูหรือจ่าวะ จิ เดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จิเข้าหน้าหนาว คนอื่นเขาเก็บผลผลิตกันหมดเลย เองยังไม่ทันได้เก็บกับเขา <laughs> มันคือจะได้เก็บใบมากินแล้วอะเนาะ ยอดมากิน มา ลูกชิ้นหมู ดูดู อร่อยไหม อร่อย ไม่ใช่ลูกชิ้นหมูจากเมืองไทยเองหรอก อันนี้ซื้อของเวียดนามมา ของเมืองไทยเองมันก็แพง เมืองเวียดนามมันถูกกว่า ของเมืองไทยเองหน่อยนึง ถ้าจะให้มันถูก ถ้าจะให้มันถูกก็คือจะต้องทำเอาเองเนาะ กินไม่เรียบร้อยยังไงก็อย่าว่ากันเด้อ คนอื่นเขากินมุมมามยิ่งกว่าเองอีกเนาะ สนใจอะไร การกินแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกเด้ เนาะ แล้วแต่คน ไม่ใช่แต่ว่าคนไทยเองกินมุมมามดอกเด้อมันเป็นบางคน ฝรั่งบางคนก็กินมุมมาม เนาะ คนเองก็ชอบรามากันเลยเหลือเกิน ไม่รู้จะรามาทำไม เนาะ เอามือยิบกินก็ไม่ได้รักก็ไม่ได้เนาะ ต้องให้เรียบร้อยแบบนี้ บางคนนะบางคน ไม่ได้ว่าทุกคนบางคน บางคนเขามาแบบว่าผู้ดีค่ะเรียบร้อยอ่ะ <laughs> ไอเองก็เป็นชาวไร่ชาวนาเนาะ นี่เลยค่ะ นี่มี5 นิ้ว10 นิ้วค่ะ บางคนกิน บางคนบอกว่า เคี้ยวอาหารให้หมดปากก่อนได้ไหมคะ ก่อนที่จะพูดมันไม่สุภาพมาดิ เองทำวิดีโอด่ะเองก็แบบบางทีเองกินไปด้วยเองก็ลืมตัว เองก็เลยพูดเนาะ ก็จะกินตะเกียบหรือจะกินช้อนดอกเด้อนี่เด้อเกียบก็ลืม ก็พยายามที่ทำให้สุภาพที่สุด จะได้ไม่ต้องมีอะไรนะคอมเมนต์ที่แบบ มาบอกเองนะบอกกินยังไงให้สุภาพเนี่ย ก็อยากให้คนถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกว่าคอมเมนต์บอกว่ากินให้สุภาพหน่อยนะคะก็ จีบอก คุณสามารถกินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ดิ้นพลาดพลาดพลาดคนเองถ้าพูดตรงเกินไป คนฟังรับไม่ได้อีก ข้อเสียของการพูดตรงว่ะเด้ เองก็โกหกเป็นบางอย่างดอกว่าไม่มีใครพูดตรงเสมอไปดอกว่า เนาะ ผัวไปดูฟุตบอลแล้วกลับมาก็ไม่รู้ว่าจะกลับมากี่โมง ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้มัน 6:50 น.เนาะก็นี่เนาะแต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวบ้านเองเท่าไหร่ บ้านเองกี่โมงไม่รู้ กว่าคุณสามีจะกลับมาถึงก็ มันละวะ 2 ทุ่มละวะ ไปต่ออีก ต่อก็เพื่อน ฟุตบอลเสมอ โอ้ ถ้าอยู่บ้านเองเนาะออกไปอะไรถ้าอยู่ในเมืองเนาะอยู่แถวพัทยาแถว กรุงเทพแถวโคราชอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ออกไปหากินได้ง่ายๆเลยอาหารการกินไม่ต้องมาทำเอง จะกินร้านไหนเลือกเอาเลย เดี๋ยวนี้ออกไปกินอาหารข้างนอกก็แพง แบบว่า เดือนนึงนี่มีสักสองครั้งแหละว่าคุณ สามีเขาพาไปกินข้างนอก เออดีแล้วที่เขาพาเองไปกินข้างนอกเนาะไปเปิดหูเปิดตาข้างนอก งานเองก็ไม่ได้ทำ ถึงเขาไม่พาไปข้างนอกก็ไม่เป็นไรดอกกินข้าวในบ้านก็ได้ แต่ว่านานๆทีเขาพาออกไปเปิดหูเปิดตาไปกินข้าวข้างนอก แต่บางทีไปกินข้างนอกปุ๊บ คุณผัวเขาก็บ่นบอกว่า แม่อร่อยเหมือนเธอทำเลยว่าเด้ แต่ละคนนะกินรสชาติต่างกันเนาะ ภาษาวามีอีฉัน กิน ฝีมืออีฉันมาตลอด ก็พอไปกินแบบว่า คนอื่นทำ บางที ก็ไม่ถูกปากอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะ มันก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่า เขา แม่ครัวคนนั้นทำอร่อยยังไง ทำยังไงอะไรยังไง สามีไม่อยู่ก็มานั่งกินคนเดียวเด็กที่นี่ ฮะ ถ้าเขาอยู่ก็จะได้นั่งกินนำกัน ถ้าว่ายน้ำนั่นแหละ เล่นได้สองที <laughs> เดี๋ยวจะได้เอาน้ำออกแล้ว จัก กว่าจีนั่นไม่รู้จะได้เอาน้ำออกมาได้อีกเยอะ ว่าจีเอาออก ลูกชายก็บอกอย่าพึ่งแม่อย่าพึ่งไหน เผื่อมันจีร้อนว่าเด้ เสียงนก มันอยู่กับต้นไม้อยู่ข้างบ้าน มัน บิน มันหาที่นอนอ่ะ ไอ้นกพิราบ มันนอนอยู่กับต้นไม้ข้างบ้าน ต้นอย่างใหญ่ ให้เทศบาลเขามาตัดกิ่งออกให้เขาก็ยังไม่เห็นมาตัดออกให้เลย ถ้าลมแรงๆเนี่ยถ้าเกิดมันหักมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบนะได้หรอก เองก็ต้อง ซ่อมหลังคาเองเด้ คุณสามีมาก็จะทำเกาเหลาไว้ให้กิน กินเส้น กินเกาเหลาเอา เขาเชิงลดแป้งอะนะ คือจะกินไม่หมดดอก ข้าวหน้าข้าวหลังจะจำไว้ดอก ไม่ใส่ดอกสองกำ ดูกำมันก็ไม่ใหญ่นะ กำมันก็ ไม่น้อยเองนะ มันไม่ใหญ่ ก็ใส่มาจริงๆอ่ะเต็มเลยเต็มจานเลย เต็มชาม เรียกชามก็เรียกเป็นจาน ที่นี่ก็จะมีคอมเมนต์มาอีกเนาะ พูดก็ผิดว่ะเด้ ดักดัก แต่พวกชอบ ติชอบว่าน่ะ อยากให้เขาไปดูในช่องแบบว่า ของพวกฝรั่งเขากินกันน่ะ เขาไม่ได้ว่าใช่ตะเกียบใช่ช้อนใช่ส้อมเหมือนเอง ซ้ำอะไร บางอันเขาต้องใช้ มือหยิบแล้วก็กิน เขาคงใช้อย่างอื่นหยิบกินมันเป็นไปไม่ได้ เนาะ ไอ้คนที่จะว่าเขาอะไรงี้น่ะ ทำไมอย่างงั้นอย่างงี้ เปิดตากว้างๆแล้วออกไปดูหลายๆ อย่าง จะได้รู้ ว่าแต่ละประเทศแต่ละสัญชาติแต่ละอะไรเนี่ย เขากินกันแบบไหน อย่าเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ้กระดองแข็งๆน่ะ เต่า ไอ้กระดองแข็งๆน่ะ เป็นเต่าล้านปีหลาย หรือกบอยู่ในกะลาหลาย เขาทำวิดีโอให้ดูก็ดู จะได้รู้ ถ้าคนไหนไม่เคยไปเมืองนอกเมืองนาหรืออะไรเงี้ยน่ะ ก็จะได้รู้ว่า เขาอยู่กินยังไง อะไรยังไง ดีนะยังทำอาหารไทยเป็นเอง ถ้าทำไม่เป็นเนี่ยทำไงเนี่ย กินข้าวซอสน้ำปลา กินน้ำ วันนี้ซักผ้านึกว่าแต่จิไม่แห้งเด้อ แห้งอยู่ ว่ามันก็ฝนจิตก <coughs> ฟ้าครึ้มมา ยังดีมีแดดออกหายด้วย เหงื่อหัวล้านแตก เผ็ดหลาย เหงื่อหัวล้านแตก ดีนะเหงื่อออก ดีนะเหงื่อแตก ไม่หัวแตก <laughs> ไงก็แค่นี้แหละทุกคนเด้อ มากินเล่นกินหัวให้ดูเนาะ ไม่ค่อยมีวิดีโอเท่าไหร่ ทำๆ ขาดๆ หายๆ อ่ะ มันไม่ติดต่อกันว่า เองก็ไม่รู้ว่าเองจะทำไมกินดี ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยววันหลังมีอะไรก็จะทำกับข้าว เผื่อจะทำให้ดูเนาะ ว่าคนไกลบ้านเขาทำกันยังไงเนาะ แต่ก็มีหลายช่องอยู่ที่ทำให้ดูเนาะ แค่นี้ล่ะค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ